พามาดูบรรยากาศนะคะ การขึ้นรถรางไปที่ถ้ำหลวงนะคะ หรือถ้ำที่เกิดเหตุการณ์เรื่องราว 13 หมูป่านั่นเองค่ะทุกคน บรรยากาศโดยรอบก็เขียวนะคะ เต็มไปด้วยต้นไม้ค่ะ เพราะเรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่ถ้ำที่อยู่ในภูเขานะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนที่จะมาถึงตรงนี้ บริเวณทางก็ทางที่เราผ่านมาเนี่ย จะมีสวนส้มค่ะ ส้มน่าจะเป็นส้มจี๊ดนะคะ เพราะว่าสังเกตเห็นลูกเล็กๆค่ะ และถ้าเรามาในช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะ บรรยากาศก็เขียวชอุ่มแบบนี้เลยค่ะ มีคนเข้าไปเที่ยวค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ เป็นที่น่าสนใจของนักท่องเที่ยวค่ะ เพราะว่าการเดินทางนะคะ ก็ไปไม่ได้ยากค่ะ ถ้าเราไม่ได้ผ่านมาตรงที่เราจะไปดอย เขาเรียกว่าอะไรนะ ดอยผาฮี้อะไรพวกนี้นะคะ ที่เราไปอีกฝั่งหนึ่งอะ เส้นทางมันก็สะดวกดีค่ะทุกคน รถไปถึงนะคะ จอดรถไว้ แล้วก็ขึ้นรถรางมาถึงตำแหน่งนี้เลยค่ะ แนะนำนะคะทุกคน ว่างๆก็มาแอ่วมาเที่ยวกันได้จ้า